ต้มยำตั้นเน่ เอาสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ โอ้ย เดี๋ยว นี่ มีของกิน วันนี้นางอารมณ์ดี โอ้ ได้ของสินใหญ่เลย อืม แซ่บบ่ อารมณ์ดี มื้อนี้อารมณ์ดีนะจ๊ะ วันนี้นางอารมณ์ดี ได้ของกินชิ้นใหญ่มาก นี่ของกินของฝาก อร่อยเลย อืม น้ำลายไหล หมาพันธุ์นี้ขนเยอะมาก ขนล้นหลายหลายด้วยจ้ะ ขนล้นหลายหลาย อืม ไม่พูดไม่จาเลยเนาะ ไม่พูดไม่จาเลยเนาะ ไม่พูดเลย ไม่พูดเลย ทำอะไรไม่พูดเลย อร่อยหรือเปล่า แซ่บไหมครับ หมาฝรั่ง หมาฝรั่งลาว แซ่บบ่ครับ อือหือ อือหือ อร่อย อร่อย นี่หกหมดแล้วนี่ นี่ หกหมดแล้ว อือหือ หนักกิโลแล้วเนี่ยเธอ หนักกิโลแล้วเนี่ยเธอ ไม่พูดไม่จาเลยนะ ดูความน่ารักของนาง นั่งกินนอนกินอย่างมีระเบียบ อือหือ น้ำลายก็ไหลย้อยเลยนะ นี่ นี่ น้ำลายยายใหญ่ย้อย อือหือ ติดฟันหรือเปล่าน่ะ ฮะ ติดฟันหรือเปล่า ติดฟันใช่ไหม อือหือ แซ่บเลย อืม ค่อยๆจะค่อยๆ ค่อยๆ ค่อยๆ ค่อยๆนะครับ อือหือ บริหารกราม อือหือ ผมชื่อต้มยำครับ ผมชื่อต้มยำครับ หมาลูกครึ่ง ฝรั่งอีสาน อือหือ อือหือ โอ้โห ฟันนางแข็งแรงมาก อือหือ ใช้ขาหน้า อืม อร่อยเลย นี่นางเก็บทุกเม็ดเลยนะ นี่ ตรงนี้ด้วย อืม สวัสดีวันศุกร์ครับ วันนี้มาบริหารฟัน อืมนางเก็บชิ้นเล็กชิ้นน้อยกินเรียบ อร่อยเลยสินะ อร่อยเลยสินะ ไม่พูดไม่จา ไม่พูดไม่จาเลยเนาะ ต้มยำไหนสวัสดีครับหน่อยสิ ไหนสวัสดีครับหน่อย โอ้ไม่สนเลยอะกำลังกิน ไหนสวัสดีครับหน่อย สวัสดีครับสิ โอ้ ทีเดียวหมดชิ้นเลยเหรอ กินเบิดเลยติดทีเดียว พุ่นน่ะ โอ้ยติดแขวซะปะเนาะ ติดแขวเด้ พุ่นน่ะ ติดแขวเด้ อือหือ ดู
Meinaatko sä syödä ton luukun?
<laughs> ติดแขวเด้ ฮะ ติดแขวเด้ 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 อืม น่าจะติดฟันไปแล้วนะจ๊ะ ไหน มันติดฟันนะจ๊ะเธอ เอ๊ะ อร่อย เมามันมาก เคี้ยวอร่อย อือหือ น้ำลายก็ไหลเนาะ แซ่บๆ เอาขอมือหน่อย ขอมือหน่อย อุ๊ย <laughs> เอาขอมือหน่อย ขอมือหน่อย โอ้โห ไม่สนใจฉันเลย โอ้โห จับก็ไม่ได้ จับก็ไม่ได้ ไหน เอ๊ะ เล่นตัวซะอีก ไหนขอมือหน่อย อือหือ ไหนขอมือหน่อย ไหน เออ ไม่สนใจ ไปแล้วค่ะครับ สวัสดีครับ อ่ะยิ้มหวานหน่อย ยิ้มหวานหน่อย สวัสดีครับ